คุณตี๋คุณต้อลและคุณปอจาก เอ เอฟ ค่ะ
เชิญครับ
ไม่คิดจะอยากกลับบ้าน มืดจำได้
สวัสดีครับ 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 โอกาสดีๆกับเพลงนี้นะฮะ คนสำคัญคืนสำคัญ
หลับตาทุกวินาที อีกไม่นานก็ถึงเวลา แค่คิดก็ยิ้มได้เพราะว่าตลอดปีนี้ฉันมีเธอ
ข้างบนขยับได้นะครับ
จะผ่านปีพร้อมรักและบุญ ที่เธอสร้างให้ตลอดมา เป็นของขวัญที่มีค่า จะเขียนเพลงนี้เพื่อตอบแทน ที่เดิมตรงนี้ จะมีรักที่แสนยิ่งใหญ่ จนข้ามปีสักเท่าไหร จะมีเราอยู่ตรงนี้ ให้ฉันได้ย้ำด้วยเพลงรักที่ฉันตั้งใจ ผ่านข้ามคืนสักเท่าไหร ก็ยังจะมีเธอนั้น อยู่เป็นคนสำคัญ โอ้โห โอ้โห เมื่อวานร้ายสักเท่าไร จะจับมือของกันและกัน ช่วงเวลาแค่สั้นๆจะผ่านคืนนี้ไปอีกปี ที่เดิมตรงนี้ จะมีรักที่แสนยิ่งใหญ่ จนข้ามปีสักเท่าไหร จะมีเราอยู่ตรงนี้ ให้ฉันได้ย้ำด้วยเพลงรักที่ฉันตั้งใจ ผ่านข้ามคืนคืนนี้ไป ก็ยังจะมีเธอนั้น อยู่เป็นคนสำคัญจะมีรักที่แสนยิ่งใหญ่ จนข้ามปีสักเท่าไร จะมีเราอยู่ตรงนี้ ให้ฉันได้ย้ำด้วยเพลงรักที่แสนยิ่งใหญ่ จากข้ามคืนคืนนี้ไป ก็ยังจะมีเธอนั้น อยู่เป็นคนสำคัญ ขอให้เธอตรงนี้ จะเป็นปีดีๆสำหรับฉัน ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เอ เอฟ ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ผอมไปนะคะ
ลดความอ้วนครับลดความอ้วนครับ
ลดความอ้วน
ไม่มีจะกิน
โอ้ยฉันล่ะ
นะครับอ่าน้องๆ เอฟ อวยพรแล้วกันนะครับ
อวยพรวันเกิดให้พวกเราหน่อยค่ะ ครบสามปีค่ะ
OHO นะครับครบสามปีแล้วนะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
เฮ้ยสุขภาพแข็งนี่มันหนังสือ
คนทำหนังสือ
คนทำหนังสือโอเค
อ๋อ
โอ้ทำหนังสือสุขภาพแข็งแรงก็ทำหนังสือให้สร้างความสุขให้กับคนดูคนอ่านและขอให้เรตติ้งดีๆนะครับพุ่งกระฉูดไปเรื่อยๆขายดีๆตลอดไป
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมก็สำหรับหนังสือสารแนนะครับน้องใหม่ใช่ไหมครับ
สารแนสารแนดารา
อ่าสารแนดารานะครับปีนี้ก็เป็นปีแรกเลยใช่ไหมครับพี่หอย
ครับผมเพิ่งเปิดวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
วันนี้เลยใช่ไหมครับ
วันนี้เลยครับ
ก็ขอให้หนังสือสารแนดารานะครับ
ครับ
ขายดีๆขายดีขายดิบขายดีขายได้เป็นล้าน
เหมือนเทน้ำเทน้ำเทท่าเลย
อ่าเทน้ำเทท่าเลยด้วยกันแล้วก็อยู่คู่คนไทยไปเป็นสิบสิบยี่สิบปีสามสิบปีเลยแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
แหมชื่นใจจริงๆ ครับ
ครับก็ขอให้ขอให้แฟนๆครับติดติดหนังสือเหมือนติดยาเลยก็ได้ครับ
มีอะไรเหลือให้อวยพรไหมก็อวยพร อุ้ยเหรออืม
ยาอะไรครับ ยาพาราครับ
ยา ยาพารายาพาราปวดหัวอะไรอย่างนี้
เวลาปวดหัวและเครียดต้องกินยา
โอ้
อ่าแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมลงข่าวพวกเราด้วย ลงเยอะเลยครับ
อันนี้สำคัญครับอันนี้สำคัญมาก
ขอบคุณมาก
นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องเอ เอฟ ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณตีคุณต้นและคุณปออีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรามองไกลๆนึกว่าพี่พิงหลับพระเพลิง
คนไหนป้า
ไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อที่พี่เปิ้ลมากระซิบใช่ไหม
เออพี่เปิ้ลบอก
เขามีมุกนะเขามีมุก
วันนี้ต้องขอขอบคุณ